สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้องทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ มีคำถามหนึ่งครับที่คุณผู้ชมหลายท่านสงสัย และเป็นคำถามที่สมเหตุสมผลมากจริงๆ ซึ่งผมได้ยินและอยากจะขอชื่นชมในความช่างสังเกตนี้ครับ หลายท่านถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ก็เห็นกันอยู่ว่าส้มตำจานเด็ดที่เรากินกันแทบทุกวันเนี่ย มันก็มีทั้งมะนาว มีทั้งน้ำตาล แถมยังมีถั่วลิสงด้วย แล้วทำไมในวิดีโออื่นๆ ถึงชอบมาเตือนกันนักว่า ห้ามกินสามอย่างนี้พร้อมกับมะนาวอ นี่มันขัดแย้งกันเองหรือเปล่า กำลังพยายามขู่ให้เรากลัวกันใช่ไหม วันนี้ครับ ผมมาที่นี่เพื่อจะตอบคำถามนั้นอย่างตรงไปตรงมาที่สุด และคำตอบนี้อาจจะทำให้หลายท่าน โดยเฉพาะผู้ที่ก้าวข้ามวัย หกสิบ ปีไปแล้ว ต้องหันกลับมามองตัวเองด้วยความตกใจเลยทีเดียวครับ ความจริงก็คือร่างกายของคนอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี ไม่เหมือนร่างกายของคนอายุ ยี่สิบ อีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่เราเคยกินตอนหนุ่มๆสาวๆ แล้วรู้สึกว่าอร่อย ร่างกายรับได้สบายมาก แต่เมื่อไหร่ที่ระบบย่อยอาหารของเราเริ่มทำงานช้าลง ไตของเราเริ่มอ่อนแอ ตับอ่อนเริ่มเหนื่อยล้า สิ่งเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นภาระหนักโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ แค่มะนาวเพียงลูกเดียวที่เรายกย่องกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ถ้าหากเราใช้ผิดวิธี หรือไปจับคู่กับอาหารที่ผิด มันก็อาจจะกลายเป็นตัวอันตรายที่คอยทำร้ายร่างกายที่เปราะบางของผู้สูงวัยอย่างเงียบๆบอได้เช่นกันครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ ถึง สาม กลุ่มอาหารที่ถือเป็นของแสลงที่คุณไม่ควรอย่างยิ่งที่จะกินพร้อมกับมะนาว โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และที่สำคัญไปกว่านั้น เราจะไปค้นพบ สาม สุดยอดการจับคู่ ทองคำ สาม สูตรเด็ด ที่จะเปลี่ยนมะนาวให้กลายเป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศ ช่วยล้างพิษในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และอาจจะช่วยต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่านี่คือข้อมูลที่คุณเนาะหรือครอบครัวของคุณ หรือเพื่อนๆของคุณจำเป็นต้องรู้ ผมขอรบกวนเวลาสักครู่เดียวครับ ช่วยกรุณากดปุ่มไลค์ และปุ่มแชร์วิดีโอนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยครับ การคลิกเพียงครั้งเดียวของคุณอาจจะกำลังช่วยให้ผู้สูงอายุท่านอื่นๆ หลีกเลี่ยงอาการปวดท้อง หรือความเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไต โดยที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ครับ และผมมีสัญญากับคุณผู้ชมครับ ขอให้อยู่กับผมจนถึงท้ายวิดีโอนี้ ผมมีของขวัญพิเศษเป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับสุขภาพ นั่นคือสุดยอดเมนู สามสิบ วันล้างพิษที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผมจะบอกวิธีรับของขวัญชิ้นนี้ไปเลยฟรีๆ ในช่วงท้ายครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่การจับคู่ที่อันตรายที่สุดเป็นอันดับแรกกันเลยครับ เป็นการจับคู่ที่ผมกล้าพูดว่ามีคนทำผิดพลาดอยู่ทุกเช้า นั่นคือ มะนาวกับผลิตภัณฑ์จากนมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโยเกิร์ตและนมวัวสดครับ ผมทราบครับว่าหลายคนคิดว่ากินมะนาวกับโยเกิร์ตมันจะเป็นอะไรไป แต่อยากให้ลองฟังเรื่องนี้ครับ ไม่นานมานี้ ผมได้อ่านความคิดเห็นจากคุณผู้ชมท่านหนึ่ง เป็นผู้สูงอายุที่มาแบ่งปันประสบการณ์ว่าท่านเกือบตาย ผมขอใช้คำนี้เลยนะครับ ท่านบอกว่าเกือบตาย หลังจากที่ลองกินมะนาวพร้อมกับโยเกิร์ต คุณผู้ชมว่าน่ากลัวไหมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์กรดซิตริกที่เข้มข้นในมะนาว เมื่อไปเจอกับโปรตีนเคซีนที่มีอยู่มากมายในนม มันจะทำปฏิกิริยากันทันทีครับ เกิดการตกตะกอน กลายเป็นก้อนเล็กๆ ที่ระบบย่อยอาหารอันบอบบางของผู้สูงอายุไม่สามารถจัดการได้ไหว ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีคืออะไรครับ ท้องอืด ท้องเฟ้อ มีลมในท้องและรู้สึกอึดอัดแน่นท้องอย่างบอกไม่ถูก แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายที่สุดครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดที่น้อยคนจะบอกคุณนั่นคือเรื่องของแคลเซียมครับ เราในวัยผู้ใหญ่ดื่มนมเพื่ออะไรครับ เพื่อเสริมแคลเซียมเพื่อป้องกันกระดูกพรุนใช่ไหมครับ แต่ในวินาทีที่คุณบีบมะนาวลงไปในแก้วนมแคลเซียมอันมีค่า ทั้งหมดนั้นจะถูกกรดซิตริกจับให้ตกตะกอนไปด้วยกันครับ มันไม่เพียงแต่จะไม่ถูกดูดซึมไปที่กระดูก แต่มันยังกลายสภาพเป็นกากที่ย่อยยากลอยวนอยู่ในลำไส้ของเราอีกด้วย เท่ากับว่าคุณเสียเงินซื้อนม แต่กลับไม่ได้แคลเซียม แถมยังสร้างภาระให้กับกระเพาะอาหารโดยไม่จำเป็นอีก นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือครับ หลายท่านก็อาจจะถามต่อว่า แล้วนมถั่วเหลืองล่ะ นมจากธัญพืชอื่นๆล่ะ เป็นเหมือนกันไหม นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ โดยหลักการแล้ว นมถั่วเหลือง หรือนมจากพืชอื่นๆ ไม่ได้มีโปรตีนเคซีนเหมือนนมวัว และปริมาณแคลเซียมตามธรรมชาติก็น้อยกว่า ดังนั้นปรากฏการณ์การตกตะกอนอาจจะไม่รุนแรงเท่า แต่ผมก็ยังต้องขอย้ำนะครับว่า ระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุเปรียบเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว มันต้องการความเสถียรครับ การที่เราจงใจใส่กรดที่รุนแรงเข้าไปพร้อมกับนมชนิดใดก็ตาม ถือเป็นบททดสอบที่ไม่จำเป็นเลยครับ คำแนะนำของผมก็คือ แยกมันออกจากกันครับ ถ้าคุณอยากดื่มนมก็ดื่มไป แต่ถ้าคุณอยากดื่มน้ำมะนาว ขอให้รออย่างน้อย สอง ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ อย่าเสี่ยงกับกระเพาะอาหารของคุณเลยครับ เรามาถึงของแสลงชนิดที่สองกันครับ เป็นสิ่งที่ผมพนันได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรากำลังใช้อย่างผิดๆ นั่นคือการจับคู่มะนาวกับน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ คุ้นๆไหมครับ น้ำมะนาวผสมน้ำตาลหวานเจี๊ยบในวันอากาศร้อนๆ มันช่างสดชื่นเสียนี่กระไร แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความสดชื่นนั้น มันมีสงครามย่อมๆเกิดขึ้นภายในตับอ่อนของคุณครับ ตัวมะนาวเองจริงๆแล้วเป็นอาหารที่วิเศษมากสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะมีดัชนีน้ำตาลต่ำและช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลิน แต่ในวินาทีที่คุณเติมน้ำตาลทลายขาวลงไปเพียงหนึ่งช้อน ประโยชน์เหล่านั้นหายวับไปกับตาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กรดในมะนาวมีคุณสมบัติทำให้กระบวนการย่อยอาหารช้าลง มันจะกักอาหารไว้ในกระเพาะให้นานขึ้น แต่น้ำตาลทลายขาวคือสิ่งที่ถูกดูดซึมได้เร็วที่สุด มันจะพุ่งตรงเข้าสู่กระแสเลือด และทำให้ระดับน้ำตาลของคุณพุ่งสูงปรี๊ด ร่างกายของคุณจะเข้าสู่สภาวะสับสนครับ มันไม่รู้จะจัดการยังไง ตับอ่อนต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อผลิตอินซูลินจำนวนมหาศาล ออกมาจัดการกับน้ำตาลที่ทะลักเข้ามา ในขณะที่กระเพาะอาหารกลับถูกเบรกเอาไว้ด้วยกรด นี่คือความโกลาหลของระดับน้ำตาลในเลือดครับ มันเหมือนกับคุณกำลังขับรถโดยที่เหยียบคันเร่งจนมิด แต่ในขณะเดียวกันก็เหยียบเบรกไปด้วย เครื่องยนต์ที่ไหนจะทนไหวล่ะครับ แล้วคุณก็อาจจะถามผมอีกว่า แล้วน้ำตาลอ้อยล่ะ น้ำตาลตนล่ะ น้ำตาลจากธรรมชาติพวกนั้น คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ น้ำตาลทลายแดง หรือน้ำตาลทลายขาว เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันก็มีคุณสมบัติเดียวกัน คือเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดครับ อาจจะจริงที่ว่าน้ำตาลที่ไม่ผ่านการขัดสี อาจจะดีกว่าเล็กน้อย เพราะยังมีแร่ธาตุหลงเหลืออยู่บ้าง แต่สำหรับตับอ่อนที่เริ่มเสื่อมสภาพตามวัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว ภาระก็คือภาระครับ และตอนนี้เราย้อนกลับไปที่ส้มตำจานโปรดของเราครับ นี่คือเหตุผลข้อที่สองที่ทำให้ส้มตำแม้จะอร่อยแค่ไหน แต่ก็เป็นภัยแฝงสำหรับผู้สูงอายุหากกินเป็นประจำครับ รสเปรี้ยว เค็ม หวานที่กลมกล่อมนั้นนะครับ มันคือการรวมตัวกันของมะนาวและน้ำตาลในปริมาณที่ไม่น้อยเลย คนหนุ่มสาวกินเข้าไป เขาวิ่งเล่น เขาเคลื่อนไหว ร่างกายเขาก็เผาหมดครับ แต่ผู้สูงอายุที่ความสามารถในการจัดการน้ำตาลเริ่มแย่ลงแล้ว กินเข้าไปก็มีแต่จะไปเพิ่มภาระให้ตับอ่อนครับ และสุดท้ายครับ กลุ่มอาหารที่สามที่คุณต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อต้องใช้ร่วมกับมะนาวา นั่นคือกลุ่มอาหารที่มีสารออกซาเลตสูงครับ ออกซาเลตคืออะไร มันคือสารประกอบตามธรรมชาติที่มีอยู่ในผักใบเขียว และถั่วหลายชนิดที่เรากินกันอยู่ทุกวันครับ และสองสิ่งที่มักจะมีออกซาเลตสูง และมักจะมาเจอกับมะนาวบ่อยที่สุด ก็คือผักโคมอและถั่วลิสงครับ และอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องขอกล่าวถึงส้มตำที่มีส่วนประกอบขาดไม่ได้คือถั่วลิสงคั่วนั่นเองครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกรดในมะนาวมาเจอกับออกซาเลตในถั่วลิสงครับ มันไม่ได้ทำปฏิกิริยากันโดยตรงหรอกครับ แต่มันร่วมมือกันสร้างสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ ในการก่อตัวของสิ่งที่เรากลัวที่สุด นั่นคือนิ่วในไตครับ กรดซิตริกในมะนาวาเมื่อเข้าสู่ร่างกายมันจะไปแย่งจับกับแคลเซียมครับ ในขณะเดียวกันออกซาเลตจากถั่วลิสงหรือผักขอมอเมื่อเดินทางมาถึงลำไส้ ถ้ามันไม่มีแคลเซียมให้จับคู่เพื่อออกไปทางอุจจาระ มันก็จะหลุดลอดเข้าไปในกระแสเลือดและตรงไปที่ไตครับที่นั่นเอง มันจะไปเจอกับแคลเซียมที่อยู่ในปัสสาวะ และตกผลึกกลายเป็นแคลเซียมออกซาเลตนี่แหละครับ ตัวการของนิ่วในไต เมื่อเรายังหนุ่มสาว ไตของเรายังแข็งแรง มันก็พอจะกรองและขับผลึกเล็กๆเหล่านี้ออกไปได้ แต่ในวัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีประสิทธิภาพการกรองของไตมันลดลงครับ ผลึกเล็กๆเหล่านี้มันไม่ถูกขับออกไป มันก็เกาะกลุ่มกันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นก้อนนิ่วที่สร้างความเจ็บปวด ทำให้ท่อไตอุดตัน และอาจจะนำไปสู่ภาวะไตวายได้เลยครับ เห็นภาพชัดเจนหรือยังครับ ส้มตำหรือยำต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกัน มันรวมเอาปัจจัยเสี่ยงทั้งสามข้อสำหรับผู้สูงอายุไว้ในจานเดียวครับ น้ำตาล ภาระตับอ่อน ถั่วลิสง ความเสี่ยงนิ่วในไต และมะนาว ตัวเร่งปฏิกิริยาปัญหา มันไม่ใช่ว่ากินครั้งเดียวแล้วจะป่วยทันทีนะครับ แต่ถ้าคุณกินสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ คุณกำลังวางเดิมพันสุขภาพของคุณบนความเสี่ยงที่สูงมากครับ อย่าเปลี่ยนอาหารจานอร่อยให้กลายเป็นยาพิษประจำวันของคุณเลยครับ ทีนี้พอพูดแบบนี้แล้ว หมายความว่าเราต้องกลัวมะนาวหรือเปล่าครับ เราควรจะโยนมะนาวที่บ้านทิ้งให้หมดเลยไหม ไม่เลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงอาหารสามกลุ่มที่ว่านั้นได้ มะนาวคือหนึ่งในของขวัญที่วิเศษที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้เราครับ มันคือเครื่องล้างพิษ ชั้นหยอด มันคือนักรบที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ปัญหาคือเราต้องรู้จักวิธีใช้ครับ และตอนนี้ผมจะแบ่งปัน สาม สูตรทองคำที่จะเปลี่ยนมะนาวให้กลายเป็นยาวิเศษครับ แต่ก่อนที่ผมจะเฉลย มีคำเตือนหนึ่งข้อครับ เป็นกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนจดจำไว้ให้ขึ้นใจครับ คุณอาจจะลืมสามข้อห้ามเมื่อกี้ได้ แต่คุณห้ามลืมข้อนี้เด็ดขาด นั่นคือ ห้ามดื่มน้ำมะนาว หรือสูตรใดๆก็ตามที่จะกล่าวต่อไปนี้ตอนที่ท้องว่างครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาด หลายคนได้ยินมาว่าดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งตอนเช้าช่วยลดน้ำหนัก ช่วยดีท็อกซ์ ก็เลยดื่มทันทีที่ตื่นนอน ทั้งๆที่กระเพาะยังว่างเปล่า นี่คือความผิดพลาดที่อันตรายมากครับ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ เยื่อบุที่เคลือบกระเพาะอาหารของเรามันบางลงตามวัยครับ การที่เราสาดกรดที่รุนแรงขนาดนั้นลงไปในตอนเช้า มันไม่ต่างอะไรกับการที่คุณกำลังกัดกร่อนกระเพาะอาหารของตัวเองครับ อาการปวดแสบท้อง โรคกระเพาะ และกรดไหลย้อน คือสิ่งที่จะตามมาอย่างแน่นอนครับ แล้วเวลาไหนล่ะที่ดีที่สุด คำตอบคือ หลังอาหารเช้า หรือหลังอาหารมื้อเบาๆ ไปแล้วอย่างน้อย สามสิบ นาทีครับ ในตอนนั้น กระเพาะของเรามีอาหารรองพื้นอยู่แล้ว กรดมะนาวที่เข้าไปก็จะถูกเจือจาง และมันจะไปช่วยส่งเสริมการย่อย โดยไม่ทำร้ายกระเพาะครับ สัญญากับผมนะครับว่าคุณจะจำข้อนี้ไว้ เอาละครับ มาถึงสูตรทองคำสูตรแรกกันเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ได้รับการยืนยันจากคุณผู้ชมของเราหลายท่านว่าเป็นสูตรที่ได้ผลจริง เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอันล้ำค่า นั่นคือมะนาวกับน้ำผึ้งอุ่นครับ ไม่มีอะไรจะง่ายๆไปกว่านี้แล้วครับ ใช้น้ำอุ่นนะครับ ไม่ใช่น้ำร้อนจัด และก็ไม่ใช่น้ำเย็น เป็นน้ำอุ่นๆ บีบมะนาวครึ่งซีก และผสมน้ำผึ้งแท้หนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน แล้วค่อยๆ จิบหลังอาหารเช้าครับ กรดซิตริกในมะนาวจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ป้องกันอาการท้องผูก ส่วนน้ำผึ้งเปรียบเหมือนยาปฏิชีวานะตามธรรมชาติ มันจะช่วยเคลือบลำคอ ชุ่มคอ และยังช่วยปกป้องกระเพาะอาหารจากกรดของมะนาวเองด้วยครับ การจับคู่กันแบบนี้ ในตำราแผนโบราณถือว่าช่วยปรับสมดุลร่างกาย สร้างความอบอุ่นจากภายใน และเสริมภูมิคุ้มกันได้อย่างน่าทึ่งครับ โดยเฉพาะใครที่เป็นหวัดเจ็บคอบ่อยๆ นี่คือยาที่ดีกว่ายาเม็ดไหนๆเลยครับ สูตรทองคำสูตรที่สองครับ เป็นอีกหนึ่งการจับคู่ที่ยอดเยี่ยมที่หลายท่านก็ยืนยันว่าได้ผลดีเช่นกัน นั่นคือมะนาวกับขิงอุ่นครับ ขิงถือเป็นสมุนไพรคู่ครัวไทยที่มีประโยชน์มหาศาลครับ ขิงมีฤทธิร้อน ในขณะที่มะนาวมีฤทธิเย็น การจับคู่กันนี้จึงเป็นการสร้างสมดุลหยินหยางที่สมบูรณ์แบบครับ ในขิงมีสารที่ชื่อว่าจินเจอรอเกนเจอรอ ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบและลดอาการปวดชั้นดี มันจะช่วยขับลมอ ช่วยให้กระเพาะอบอุ่น และต่อต้านอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่บางครั้งมะนาวอาจจะก่อกวนได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกมือเท้าเย็นง่าย หรือท้องไส้ปั่นป่วนบ่อยๆ นี่คือสูตรสำหรับคุณเลยครับ ใช้เพียงขิงสด สองสาม แว่น ทุบพอแตก ใส่ลงในน้ำอุ่น รอสัก ห้า นาที แล้วค่อยบีบมะนาวตามลงไป คุณจะได้เครื่องดื่มที่ไม่เพียงแต่หอมอร่อย แต่ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้อย่างราบรื่นตลอดทั้งวันครับ และสุดท้ายครับ สูตรที่สาม สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดครับ มันคือสุดยอดหัวเชื้อต้านการอักเสบจากธรรมชาติ นั่นคือมะนาว ขมิ้นชัน และพริกไทยดำเล็กน้อยครับ อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ นี่คือสุดยอดของวิทยาศาสตร์โภชนาการครับ สารที่ทรงคุณค่าที่สุดในขมิ้นชันคือเคอร์คูมิน เคอร์คูมินครับ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบที่ทรงพลังกว่าวิตามินอีหลายเท่าตัว มันคือศัตรูตัวฉกาจของโรคข้ออักเสบ โรคหัวใจ และแม้แต่มะเร็งครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่า ร่างกายเราดูดซึมสารเคอร์คูมินนี้ได้น้อยมากครับ และนี่คือจุดที่ความมหัศจรรย์บังเกิดครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสารอไพเพอรีน ปิเพรี ที่อยู่ในพริกไทยดำเพียงแค่ปริมาณเล็กน้อย ปลายหยิบมือเท่านั้นครับ สามารถเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินได้มากถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับ สองพัน และเมื่อคุณรวมเอาคู่หูขมิ้นกับพริกไทยดำนี้ เข้ากับวิตามินซีจากมะนาว คุณกำลังสร้างกองทัพต้านการอักเสบที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่มันคือยาที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ ลดอาการปวดเมื่อยตามข้อ และช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดครับ วิธีทำก็ง่ายมากครับ ใช้ผงขมิ้นชันสักหนึ่งส่วน สี่ช้อนชา ผงพริกไทยดำเพียงเล็กน้อยจริงๆ ชงกับน้ำอุ่น แล้วจึงบีบมะนาวตามลงไปครับ ลองดู แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้เราได้เดินทางผ่านข้อมูลที่สำคัญมากๆด้วยกัน เราได้เรียนรู้แล้วว่าผู้สูงอายุไม่ควรอย่างยิ่งที่จะกินมะนาวพร้อมกับนมและผลิตภัณฑ์จากนม ไม่ควรกินพร้อมน้ำตาลทลายขาว และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีออกซาเลตสูงอย่างถั่วลิสงครับ เรายังได้ไขความลับของส้มตำจานเด็ด ว่าทำไมมันถึงไม่เหมาะที่ผู้สูงอายุจะกินเป็นประจำ และที่สำคัญที่สุด เราได้สูตรทองคำสามสูตรติดตัวกลับบ้านไปครับ มะนาวผสมน้ำผึ้งอุ่นเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน มะนาวผสมขิงอุ่นเพื่อช่วยย่อย และมะนาวผสมขมิ้นพริกไทยดำเพื่อต้านการอักเสบ และกฎเหล็กที่ห้ามลืมคือ ต้องดื่มหลังอาหารเสมอ ห้ามดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาด ผมเชื่อมั่นว่า ด้วยความรู้ทั้งหมดนี้ คุณผู้ชมจะสามารถใช้ประโยชน์จากมะนาวได้อย่างชาญฉลาดที่สุด เพื่อดูแลสุขภาพของตัวคุณเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังและอยู่ด้วยกันมาจนถึงวินาทีนี้ครับ และตามที่สัญญาไว้ ของขวัญสุดยอดเมนู สามสิบ วันล้างพิษ กำลังรอคุณอยู่ครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณได้ตั้งใจฟัง ได้เข้าใจถึงความสำคัญของสุขภาพ ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งครับ ตอนนี้เลยครับ เลื่อนลงไปที่ช่องแสดงความคิดเห็น แล้วพิมพ์ให้ผมเพียงสามคำครับ พิมพ์ว่าสุขภาพคือทองคำ เมื่อผมเห็นความคิดเห็นที่พิมพ์ว่า สุขภาพคือทองคำจากคุณแล้ว ทีมงานของเราจะทราบทันทีว่าคุณพร้อมแล้ว และเราจะตอบกลับความคิดเห็นนั้น พร้อมกับแนบลิงก์และวิธีรับของขวัญสุดพิเศษนี้ไปให้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชม อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ ช่วยกดปุ่มไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัว และอย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ จากเราครับ ขอให้คุณผู้ชมและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ